สวัสดีค่ะ มาทายดวงรายวันกันนะคะ โดยจะเริ่มจากชาวอาทิตย์ไปจนถึงชาวเสาร์นะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่บูด้วยนะคะ และถ้ารีบร้อนยังไงสามารถกดลากเลื่อนไปตามวันที่คุณเกิดได้เลยนะคะ พี่บูทำอินเด็กซ์ไว้ให้ด้วยค่ะ เริ่มกันเลยจ้า ชาวอาทิตย์คะวันนี้พลังชีวิตของชาวอาทิตย์โดดเด่นโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานนะคะ พื้นฐานแล้วคุณเป็นคนมีความเป็นผู้นำและมีความแอคทีฟอยู่แล้วนะคะ วันนี้โดดเด่นในเรื่องของการเป็นผู้นำขยันในเรื่องของการทำงาน มีโอกาสก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานได้เลยนะคะ แต่ทีนี้ต้องบอกแบบนี้ว่าไพ่เจ็ดดาบขึ้นมา มันก็จะสื่อในเรื่องที่ว่าบางครั้งอาจจะมีคนที่มาเล่นแท็กติกเล่นไม่ซื่อกับคุณก็ได้นะคะ วิธีการแก้ของเรานั่นก็คือเราจะต้องแท็กติกกลับไปนะคะ ดังนั้นวันนี้ให้สังเกตคนที่จะเข้ามาด้วยนะคะ ว่าเขาจริงใจกับเราหรือเปล่า หรือวันนี้อาจจะเป็นวันที่คุณต้องใช้กลยุทธ์เคล็ดลับที่มันแพรวๆมากขึ้นเพราะสิ่งนั้นจะนำมาในเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ได้เลยนะคะ มีโอกาสดีๆด้วยนะ อย่าลืมคว้ามันเข้ามานะคะ และยังคงยืนหยัดในเรื่องของการงานที่ได้รับความสำเร็จอย่างเดียวไม่พอได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างคุณด้วยนะคะ ยินดีด้วยสำหรับชาวอาทิตย์วันนี้โดดเด่นในเรื่องงานและเรื่องเงินด้วยนะคะ ชาวจันทร์คะวันนี้พลังชีวิตของคุณเป็นไพ่หกดาบนะคะ เป็นพลังของนักคิดนักวางแผนคิดอะไรอย่างเป็นระบบอยู่แล้วนะคะ และจะบอกแบบนี้ว่าวันนี้อุปสรรคปัญหามีแต่มันคลี่คลายนะคะ วันนี้คลี่คลายได้หรือคุณเองก็สามารถสามารถคลี่คลายปัญหาได้ด้วยนะคะ และวันนี้จะเป็นปัญหาในเรื่องของการตัดสินใจการตัดสินใจโดยเฉพาะในเรื่องของความรักก็ได้ด้วยนะ บางคนเป็นโสดก็คืออาจจะคบซ้อนแบบนี้นะคะ และอยู่ในช่วงของการที่จะเลือกใครดี แต่ถ้าคุณมีคู่แล้วระวังไว้นะคะ การมีคู่แล้วมีคู่ซ้ำอีกนะคะ จะเป็นปัญหานำมาซึ่งความเศร้าเสียใจและจำใจต้องจากในสิ่งที่คุณไม่อยากจากนะคะ แต่สรุปสุดท้ายแล้วชาวจันทร์ค่ะ คุณจะเลือกอะไรที่มันถูกต้องและสมบูรณ์แบบสำหรับตัวคุณได้ด้วยนะคะ ชาวอังคารคะวันนี้พลังชีวิตของชาวอังคารได้เป็นไพ่ราชินีพระจันทร์เลยนะคะ บอกแบบนี้ว่าชาวอังคารเป็นคนลุยๆและมุ่งมั่นนะคะ แต่วันนี้เป็นคนที่ค ขี้น้อยใจใจน้อยและใส่ใจเข้าใจจิตใจคนอื่นนะคะและอะไรที่เกี่ยวข้องกับเพศหญิงทั้งหมดนี้ถือว่าคุณทำได้ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสวยงามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลการบริการคุณจะทำได้ดีทั้งหมดเลยนะคะเรียกว่ามีเซนส์มีความ create สร้างสรรค์มีจินตนาการเข้าใจคนอื่นได้ดีนะวันนี้การงานดีไหมโอกาสในเรื่องของการทำงานชาวอังคารคุณยังคงรับผิดชอบและมีความกระตือรือร้นสดใสดูแลรับผิดชอบเรื่องงานได้เป็นอย่างดีนะคะแต่บอกแบบนี้ว่าถ้ามีเจ้านายที่เป็นเพศหญิงนะคะที่เขาเป็นคนพูดจาตรงๆโผงผางก็ดุจริงจังทำงานเก่งคนนั้นเขาจะนำมาซึ่งความปวดหัวให้คุณได้นะคะแต่บอกแบบนี้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นปากกับใจตรงกันด้วยนะคะสิ่งที่เขาดุเขาปรารถนาให้คุณเก่งขึ้นและให้ความผิดพลาดน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะมีเรื่องที่คุณเสียใจแล้วก็เศร้าใจได้จนถึงขั้นแบบว่าโอ้อะไรกันนี่งานเข้ามาเยอะแยะแถมยังถูกว่าอีกอันนั้นก็ คิดแค่ว่าเขาจริงใจกับเรานะคะและตั้งใจทำงานจะดีกว่านะคะ ชาวพุธคะวันนี้พลังชีวิตของชาวพุธเป็นพลังงานด้วยไพ่สองดาบนะคะจะเป็นเรื่องของการลังเลเรื่องของการยังตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะเป็นเรื่องของการเลือกของสองสิ่งก็ได้ด้วยนะคะเพียงแต่ว่ามันจะยังเลือกไม่ได้เพราะข้อมูลไม่เพียงพอก็ต้องตัดสินใจอะไรหรืออยู่ภายใต้ Data ข้อมูลที่มันมากพอและคุณจะดีขึ้นได้เองนะคะมันจะลดการลังเลของคุณได้นะและต่อไปโอกาสที่ชาวพุธเองคะคุณจะได้พบเจอกับผู้มีอำนาจเจ้านายคนที่ทำงานในหน่วยงานราชการได้พูดคุยกับชาวต่างชาติอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเรียกว่าจะนำมาให้ชีวิตคุณดีขึ้นเติบโตขึ้นก้าวหน้าขึ้นพบสิ่งดีๆนะคะแต่ก็จะยังคงมีปัญหาในเรื่องของความรักได้ด้วยนะคะอาจจะเพราะว่าคุณไม่ค่อยมีเวลาให้ก็ได้นะหรือมันจะเป็นปัญหาเรื่องความรักจากอดีตมาแล้วอะทำให้คุณไม่กล้าที่จะ move on ไปสู่สิ่งใหม่ๆและสิ่งที่ดีขึ้นนะคะอยากบอกว่าเรียนรู้ดีกว่านะแล้วก็มองไปข้างหน้านะ หาสิ่งที่มันยังเหลืออยู่มากกว่าจะเสียใจกับสิ่งที่คุณได้สูญเสียไปนะคะ ชาวพฤหัสคะวันนี้พลังชีวิตของคุณนะคะเป็นราชาถือดาบนะคะก็เป็นเรื่องของการวางแผนการวิเคราะห์ใช้ระบบเป็นตัวนำนะคะใช้ความรู้สึกน้อยจนเกินไปนะคะแบบนี้นะและคุณใช้ความจริงจังเด็ดขาดมากนะคะอืมปกติแล้วชาวพฤหัสคะพื้นฐานแล้วคุณเป็นคนมีคุณธรรมและจิตใจดีมีเมตตานะคะอย่าลืมสิ่งนี้ที่อยู่ในตัวคุณนะคะอย่าเอาความจริงจังมาใช้จนเกินไปนะคะอย่าลืมเมตตาคนอื่นด้วยนะคะไม่เช่นนั้นแล้วคุณจะเป็นคนที่น่ากลัวในสายตาคนอื่นนะคะอยากให้คุณกลับมามีความสนุกแล้วก็ตื่นเต้นกับทุกสิ่งที่คุณได้รับมอบหมายเพราะไม่เช่นนั้นคุณจะเป็นคนจริงจังมากๆเลยนะคะอยากให้สนุกและตื่นเต้นมีความเป็นเด็กที่จะชอบเรียนรู้จะดีกว่านะคะแม้ลูกน้องคุณที่อายุอ่อนกว่าคุณเขาอาจจะไม่ใช่คนที่จริงจังอะไรมากมายนะคะแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากนะก็ถือว่าพื้นฐานยังเป็นคนดีและน่ารักในกรณีมีบุตรบริวารหรือลูกน้องนะคะและวันนี้จะบอกแบบนี้ว่าวันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่คุณจะต้องเดินทางไปไหนมาไหนแล้วทำให้คุณห่างจากคนที่คุณรักก็ได้นะรวมทั้งคุณเองอาจจะยังรู้สึกเศร้ากับความสัมพันธ์ในความรักครั้งก่อนและพยายามที่จะ move on อยู่ ตัว move on แล้วแต่ใจมันยังไม่พร้อมนะคะชาวพฤหัสคะคุณลองคิดดูนะคะคุณเป็นคนที่ฉลาดและเข้าใจอะไรเรียนรู้อะไรได้ดีอยู่แล้วลองชั่งตวงวัดดูนะคะว่าอะไรที่เราเก็บไว้มาแล้วมันเจ็บก็ปล่อยมันบ้างก็ได้นะคะมองหาสิ่งดีๆเข้าหาตัวเองจะดีกว่าค่ะ ชาวศุกร์คะวันนี้พลังชีวิตของชาวศุกร์เป็นไพ่สี่ดาบนะคะวันนี้จะเป็นวันที่คุณเหนื่อยยากเหนื่อยเหนื่อยกายอ่ะในการทำงานนะคะดังนั้นก่อนที่จะออกไปไหนนะคะวันนี้ถ้าพี่บุ๊ออกคลิปล่วงหน้าหนึ่งวันนะคะพักผ่อนให้เยอะๆนะคะดูแลร่างกายดูแลร่างกายสุขภาพให้ดีเป็นหลักนะคะเพราะพรุ่งนี้จะบอกว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเรื่องของการเงินก็มีโอกาสดีๆนะใครทำงานเกี่ยวข้องกับการเงินถือว่าคุณสอบผ่านเลยนะคะได้บริหารดูแลได้เป็นอย่างดีใครที่คิดว่าอยากจะมีบุตรก็สามารถที่จะได้ค้นพบคำตอบนี้ได้ว่าคุณอาจจะมีบุตรหรือบางคนเนี่ยอยากจะไม่เกี่ยวข้องกับมีบุตรแล้วนะคะอยากจะมีความรักใหม่ สำหรับคนโสดคุณก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะ เพียงแต่ว่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า หรือเขามีความสดใสร่าเริงน่ารักแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ มีโครงการอะไรใหม่ๆก็ได้นะ และคุณสามารถทำงานได้เป็นอย่างดีอีกนะคะ อืม เห็นไหม วันนี้งานดีความรักดี การเงินดี เหลือแต่ตัวคุณเท่านั้นเองที่ยังไม่พร้อมรับสิ่งดีๆ เพราะฉะนั้นวันนี้รีบนอนและพรุ่งนี้ไปมองหาสิ่งดีๆเข้าหาตัวเองได้แล้วค่ะ ชาวเสาร์คะวันนี้พลังชีวิตของชาวเสาร์นะคะ เป็นพลังงานของอัศวินถือถ้วยนะคะ เป็นพลังงานของความเห็นอกเห็นใจช่วยเหลือดูแลคนอื่นอยู่เสมอนะคะ คุณมักจะไม่อยู่นิ่งหรอก มีอะไรคุณมักจะออกไปหาไปช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอนะคะ คุณเป็นคนที่โดดเด่นในเรื่องของการให้คำปรึกษาคนอื่นได้เป็นอย่างดี เพราะคนคุณเองจะเข้าใจอะไรได้อย่างง่ายดายนะคะ และให้คำปรึกษาเขาอย่างดีเลยนะ ในเรื่องของการเงินมีโอกาสได้เงินจากความสามารถของตัวคุณเองอยู่แล้วนะคะ และ ถ้าใครทำงานฟรีแลนซ์นะคะ จะมีคนเข้ามาติดต่องานให้กับคุณ และสามารถสร้างเงินได้จากความสามารถนะคะ ในเรื่องการงานชาวเสาร์คะ การงานของคุณถือว่าการงานทำได้ดีอยู่แล้วนะคะ และอาจจะพยายามที่จะทำงานเพิ่ม เพื่อแบบว่าให้เงินมากขึ้นก็ได้นะ รวมทั้งบางคนอาจจะต้องออกไปข้างนอก หรือว่ามีการติดต่อกับคนที่เป็นต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือใครที่มีหุ้นส่วนถือว่าคุณได้หุ้นส่วนที่ดีได้ด้วยนะคะ การงานถือว่าดีเลยนะ และการเงินก็ยังดีด้วยจากความสามารถนะคะ และความสามารถในการให้คำปรึกษาคนอื่น และความมีน้ำใจโดดเด่นมากเลยค่ะ วันศุกร์ชาวชาวเสาร์ค่ะ พี่บูได้ทายดวงไปครบเจ็ดวันเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครดวงดียินดีด้วยนะคะ ใครดวงแย่เราต่อสู้กับเรื่องแย่ๆด้วยทัศนคติที่ดีเท่านั้นนะคะ และเจอกันใน อี พี ต่อไปนะคะ